อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ ใครเห็นก็บอกให้เบาๆโปรยปลายไปกับแบงค์เทาๆทุกนาทีคุณจะซิ่งยาวๆพูดลาไม่ทำมันก็ได้แต่เฮาแลมบงแลมโบมาซิ่งกันเรา อยากได้ก็มาเลือกดูเอา สาวๆเห็นและกรี๊ดลั่นหนาวเลือดรถมือสองคุณต้องมาที่ว้าวเย้
เอ้ย ทำมาหาแดกมารีวิวรถจุดด้อยมีตรงไหนทางเราบอกหมด รู้ไว้ไม่โง่บอกสเปคลดราคาซื้อราคาขายไม่มีหลอกจบ รู้ไว้บ้างก็ดี รู้สักนิดก็ดีโชว์ทุกขั้นตอนการเก็บรถไปยันส่งเรามีครบรายละเอียดทุกขั้นตอนพวกเราต่อสด มองรวมๆแล้วมันดีอ่ะแล้ว sport car แล้วก็มีอ่ะเหยียบมิดไมล์ทุกนาทีอ่ะสาวๆเห็นแล้วแทบเพลียพูดขายตรงเราไม่ซีอ่ะใจแรกใจมาหลายปีอ่ะเอาให้ชัดๆทุกวันลีอ่ะที่ทำเร็จกันเล็ดอะไรของของจริงวะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเลี้ยวอีกนิดนึงครับผม สวัสดีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันแบบทั่วถึงนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาดูเรานะครับ เป็นวันหยุดยาว ที่หลายๆท่านเนี่ยกำลังดื่มด่ำกับริมทะเลภูเขาแม่น้ำหรือน้ำตก แต่ในขณะนี้คือเราก็มาอัปเดตรถหนึ่งคันที่เข้าโปรโมชั่นที่เราจะจัดให้ สิบ คัน แปด รายการใน list รายการทุกๆท่านควรติดตามในไลฟ์สดให้ดีนะครับ มีประมาณ สี่ วัน นะครับ ที่เราจะยกรถ สิบ คัน มาไลฟ์สด แล้วบอกโปรโมชั่นดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อ่ะมากันเลยเริ่มกันเลยนะครับกับรถยนต์หนึ่งคันนะครับ ก็คือคันนี้เป็น Mercedes-Benz SLK อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับที่ผมอยู่ในภายในห้องโดยสารคันนี้นะครับ ก็ รถเนี่ยขออนุญาตพูดเท้าความนิดนึงนะครับ Generation คันนี้เป็น Generation ที่สองนะครับ ก่อนหน้านี้จะมี อาร์ เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็น อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ให้ความตอบรับค่อนข้างดีมากกับตัวนี้นะครับ ด้วยความที่มนต์เสน่ห์ของหน้ารถของเขา ซึ่งณปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ยยังมีคนให้ความสนใจมากๆกับรถยนต์ประเภทนี้ ซึ่งราคาเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องแล้วราคาค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับ ที่สำคัญในก่อนนั้นคือรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ยอดนิยมในรถสปอร์ตที่คนจะเริ่มต้นในการหยิบมาซื้อมาเล่นนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปจนถึงไม่ล้านไม่เกินล้านหลักหมื่น หรือ เก้าแสน บาทต้นไปหาได้แล้วนะครับ กับราคาคันนี้นะครับผมเดี๋ยวนับนึงนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับพอดีลูกค้าโทรมาจะซื้อฮาร์เลย์ผมก็ก็เดี๋ยวขออนุญาตขายนิดนึง hard sell นิดนึงนะครับผมขอโทษทีนะครับผมอ่ะเรามาต่อกันที่รถยนต์คันนี้นะครับผมก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับผมตัวนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่ทั้งหมด สาม โหมด Sport Manual Comfort นะครับรถคันนี้อาจจะไม่เห็น paddle shift ที่อยู่ด้านบนใช่ไหมแต่ paddle shift นั้นถูกซ่อนอยู่ด้านหลังเองคุณผู้ชม เห็นไหมครับแล้วฟังก์ชัน paddle shift ใช้ได้ทั้งสองฝั่งพวงมาลัย multifunction ใช้การได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ถือว่ารถสมบูรณ์มากๆรถคันนี้เป็นรถออกศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ มีประวัติศูนย์อยู่ครบ เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับตีไป ห้าหมื่น กว่า เลขกิโลจริงเลขกิโล ห้าหมื่นสี่พัน นะครับไม่ใช่ไมล์นะครับเลขกิโล ห้าหมื่นสี่พัน กว่านะครับคันนี้ก็ด้านตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบปรับแอร์อัตโนมัตินะครับผมมันจะเป็นลมวนในรถนะครับอุณหภูมิปรับแยกอิสระนะครับแต่รางลมเนี่ยปรับด้วยกันนะครับรถ SLK ตัวนี้ผมขออนุญาตพูดนิดนึงว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคนมักจะคิดว่ารถ SLK นั้นอ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันขับลำบากด้วยความที่รถมันเตี้ยหรือว่าดูรถเล็กเนี่ยทัศนวิสัยอาจจะมองลำบากแต่ผมบอกเลยว่าคุณลบล้างคำพูดเหล่านั้นถ้าคุณได้ลองใช้รถประเภทนี้นะครับรถคันนี้สามารถปรับประทุนได้นะครับผมแต่ อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า รถของเขาในเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับก็คือในลักษณะของเสียงหลังคานะครับถ้าเราตกหลุมหรือว่าเราขับแล้วสั่นเนี่ยหลังคาอาจจะมีเสียงดังอ่อนๆแอดๆอยู่ตรงมุมด้านขวาหรือด้านซ้ายของรถทุกคันได้ซึ่งรถทุกคันนั้นจะเป็นอยู่แล้วนะครับราคารถคันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปพาไปดูภายนอกนะครับราคารถคันนี้คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากไฟแนนซ์ได้ max สุดเลยเนี่ยคือ เก้าแสน บาทนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณอัตราดอกเบี้ยมาให้เพื่อนๆทุกคนดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอนุญาตพูดได้ฟังนะครับขออนุญาตหยิบยกมาดูนะครับและเดี๋ยวจะแจ้งด้วยว่ารายการที่เราแถมนั้นมีอะไรบ้างนะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดคือ เก้าแสน บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดจัดได้นะครับถึง ห้า ปี หกสิบ งวด ห้าจุดสองห้า นะครับผมผ่อนคันนี้ผ่อน สาม ปีอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทนะครับสามปีนะ สี่ ปีจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า บาทนะครับห้าปีดอกเบี้ย ห้าจุดสองห้า เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยหกสิบสาม บาทนะครับท่านผู้ชมกรณีการจัดไฟแนนซ์ของทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับเราก็คิดคำนวณง่ายๆว่าเราเนี่ยต้องมี รายได้เนี่ยมากกว่ายอดผ่อนเนี่ย สองถึงสาม เท่าไม่มีประวัติผ่อนเสียไม่มีประวัติผ่อนแบ็คลิสต์ติดบูโรนะครับคุณก็สามารถออกรถได้นะครับผมก็เทคนิคง่ายๆตอนนี้ เรามาพูดถึงรายการที่เราจะแถมกันดีกว่าแม่ท่านผู้ชมและก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์คันนี้นะครับรถคันนี้เราแถมรายการทั้งหมดที่เราแถมคือแปดรายการคุณรู้ไหมคุณตะว่าแถมอะไรบ้าง คุณรู้ใช่ไหม อ้าวคุณไม่รู้แล้วคุณยักหน้า อันดับแรกเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็คือฟิล์มเบาฟุ้งเซรามิกนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแถมให้คุณเลยรอบคันนะครับเพียงแค่คุณจองและซื้อก่อนวันที่สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับคุณมีเวลาอีกไม่กี่วันรีบตัดสินใจนะครับกับของแถมสองครับ เป็นการเคลือบแก้วเซรามิก ของ ห้าสิบห้า วัตต์ที่ผมเอามอเตอร์ไซค์ผมไปเคลือบด้วยแล้วรถลูกค้าหลายๆท่านบางคันก็ไปเคลือบที่นั่นเงาวิ้งเงาวับมากๆนะครับผมสาม กล้องติดหน้ารถยนต์ Proof ของ Sony นะครับคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอช ดี ยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับผมตอนนี้กล้องมอง <laughs> ผมมองผมมองอย่างนี้คือกล้องมันบังไอ้นี่ไอ้กระจกมองข้างผมนะครับ ห้า ไอซีน้ำมันเครื่องแบบเต็มถังก่อนออกรถคันนี้อัตราการกินน้ำมันนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประหยัดมากกับรถสปอร์ตนะครับ อัตราการกินน้ำมันคันนี้สูงสุดถึงที่ประมาณ สิบเอ็ด กว่าเกือบ สิบสอง กิโลลิตรนะครับต่ำสุดอยู่ที่ เก้า กิโลลิตรซึ่งคันนี้ผมได้ลองใช้มาหนึ่งวันนะครับหลังจากที่ผมขับไปศรีนครินทร์มาเนี่ยครับแล้วก็มาที่โชว์รูมนะครับเติมน้ำมันแบบน้ำมันหมดเลยนะเติมสามร้อยบาทนะครับตอนนี้น้ำมันผมยังเหลืออีกเยอะเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมใช้จริงและผมบอกจริงนะครับว่าอัตราการกินน้ำมันถือว่าประหยัดมากๆนะครับผม หกไอ้ห้า เบอร์หมดแล้วห้าคืออะไรรู้ไหมพรม เอ็ม เอ CarMax ที่ติดรถยนต์รถประมูลเนี่ย คันนี้ก็ได้ด้วยนะครับใครที่ตัดสินใจซื้อและจองก่อนวันที่สามสิบนี้มูลค่า หกพันห้าร้อย บาทเป็นพรมที่ตัดตามแบบวัดตามขนาดเข้ารูปเป๊ะ สีเลือกได้มีสีหลักอยู่ประมาณ หกเจ็ด สีนะครับได้คือเลือกสีได้แล้วแต่คุณ add on เลยนะครับผม ห้า แมสการสามร้อยกะรัตที่เราทำมาเป็น limited หกละ เจ็ดพวงมาลัย ไอ้พวงมาลัยจำพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยไหว้แล้วรถจะบ้าหรือไงพวงกุญแจ ของทางโชว์รูมสามร้อยกะรัตที่เราทำมา limited ไม่เยอะมากนักนะครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะแถมให้นะครับผม ไม่มีละหมดละ มี warranty ให้แต่คันนี้ไม่ได้ warranty นะครับ คันนี้ปีปีลึกปันไปนะครับผมไม่ได้ warranty แล้วนะครับ ขออนุญาตเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ รีบเลยไหมเดี๋ยวผมดึงผมดึงปาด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 เลย
ปวดคออยู่
ปวดคออยู่อ่ะ คุณไปทำอะไรมาปวดคออ่ะ
ทำงานเยอะ
นี่ผมเร่งให้ดู โอ้โห รถปีสองพันห้าท่านผู้ชมเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ฝาล่อง ขับดีมากนี่คือโหมด comfort นะครับ ถ้าโหมดสปอร์ตนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่นะตอนนี้วันหยุดยาวคุณไม่ต้องขับไปไหนเลย รถติดเร่งให้ดูไม่ได้นะครับผมคันนี้ระบบปรับไฟระบบปรับไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างหรือกระจกขึ้นลงหรือประทุนใช้งานได้ปกติและที่สำคัญไปกว่านั้นคือระบบเปิดประทุนเนี่ยคนกลัวว่าอะไรรู้ไหม กลัวเหลือเกินว่าถ้าซ่อมแล้วแพงผมบอกให้นะค่าซ่อมสตาร์ทหลักพันผมมีอู่แนะนำอู่หนึ่งที่เทพารักษ์ ค่าซ่อมหลักพันชื่อบีเบิร์ดใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปะ แกแกไม่เปลี่ยนนะแกเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนนะจะซ่อมอย่างเดียวซึ่งสุดท้ายจนตนบูมจริงๆเขาถึงจะบอกว่าเบิกอะไรชิ้นนี้มาเปลี่ยนเถอะนะครับซึ่งค่าซ่อมที่เคยซ่อมมาพวกเปลี่ยนประทุนเนี่ยหลักพันหมดเลยนะครับก็ ของแถมเราจะหมดแล้วนะครับซึ่ง รถคันนี้โดยรวมแล้วเนี่ยที่มันเป็นสามารถรถที่สามารถรถที่ขับได้ทุกวันจริงๆนะคุณตานั่งรู้สึกเป็นไงบ้างปวดหลังไหม
ไม่
ผมว่าเบาะเขาทำดีมากเลยนะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้า ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำให้กระชับตัวผมมากเลยซ้ายและขวาเนี่ยเวลาผมนั่ง เนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่มันไม่หลุดเลยนะครับ มันไม่ค่อยหลุดเลยเพราะว่ามันมีปีกตรงนี้ขึ้นมานะครับบางทีก็ปีกปุ๊บเปิดปุ๊บประทุนบินได้ด้วยปุ๊บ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 มีปีก
อะไรวะเนี่ย
ไม่ฮากับผมเลยอ่ะรถคันนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณจะได้รถสปอร์ตสักหนึ่งคันเนี่ยผมบอกงี้ รถยนต์หนึ่งคันเนี่ย ถ้าคุณจะเลือกใช้สักหนึ่งคันในวันที่คุณอาจจะถึงเวลาช่วงที่คุณพักผ่อน ในวันหยุดยาวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมอยากให้คุณมีรถสปอร์ตสักหนึ่งคันไว้ในบ้าน วันที่คุณเปิดประทุนไปอยู่เขาค้อ เขาใหญ่ พัทยาในช่วงเช้าไปจิบกาแฟ นั่นคือสิ่งที่ในชีวิตนี้คุณอาจจะติดมาว่าคุณไม่ชอบรถเปิดประทุนแต่ผมอยากให้คุณลองเปิดไซส์สักหนึ่งคันไม่ต้องเป็นคันนี้ก็ได้ แต่ขอให้คันนี้ในราคาไม่ถึงล้านเนี่ยเอาลองไปใช้แล้วเป็นตัวเลือกกับรถเปิดประทุนแบบนี้ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รถคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเข้าศูนย์ครบเป๊ะ เก็บงานจัดเต็ม จากไฟแนนซ์ได้เกือบเต็ม ของแถมจัดเต็ม นะครับท่านผู้ชม ซี ดี คันนี้พิเศษนะ ใส่ได้หกแผ่น คุณลองดูเก๊ะ นี่ไง ฟืบคุณเห็นไหม แผ่นเดียวก็ หนักแล้วนะ นี่หกแผ่นเลยนะคุณผู้ชม ฟังกันโอ้โหหูดับตับไหมเลยนะครับผม ก็ ผมอยากพาไปดูโดยรวมของรอบรถคันนี้แล้วแต่ว่ารถมันติดมากๆซึ่งมันเป็นวันหยุดยาวนะครับ ผมขออธิบายอย่างหนึ่งดีกว่านะครับระหว่างที่เรารถติดเราได้พูดคุยด้วย เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของ หนึ่งพันแปดร้อย คอมเพรสเซอร์ฝาร่อง ซึ่งผมจะอธิบายอย่างนี้ คุณตะรู้จักเครื่องยนต์ที่มันเป็นไอ้นี่ปะไอตัวคอมเพรสเซอร์
อืม
คอมเพรสเซอร์ช่วยเรื่องอะไร
เป็นเหมือน supercharge ครับ
ถูกต้อง คุณเอาไปพันหนึ่งเลยปะ
ครับเอามากูจะไปหาหมอ
คือมันจะเหมือนคล้ายๆรถที่ติดตั้ง supercharge นะเพราะมันจะช่วยในเรื่องของระบบอัดอากาศนะครับทำให้อัตราเร่งค่อนข้างดีมันคล้ายๆเหมือนกับว่าคุณติดเทอร์โบนะแต่เป็นลักษณะของ
มันคือแบบเดียวกับเทอร์โบแต่มันคือ supercharge
ใช่แต่มันคือ supercharge ใช่คุณก็เก่งนี่
ครับ
ผมว่าคุณเป็นเซลล์เดี๋ยวผมไปถือให้ดีกว่า
ครับอย่าเลยครับ
<laughs> เอาป่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณผมว่าอะไรความสามารถคุณเยอะนะ คุณเยอะนะความสามารถคุณอ่ะ ไอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตแพนนิดนึง
เอ้ยอย่าเลยกูหันยากตอนนี้กูหันยาก
อ่ะ นะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนี้ก็มีนะครับนี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวคุณตาหันนิดนึงอ่ะ นะครับ
คอจะหักแล้ว
คอจะหักกันนะครับคุณตาช่วงนี้คอเคล็ดไปหมดแล้วนะครับผมคอเคล็ดหน่อยคอเคล็ดหน่อย
เนี่ย
เรือนไมล์หน้าปัดหรือว่าตัวเซ็นเซอร์พวกนี้จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าลมยางอ่อนนะครับมันก็จะขึ้นฟ้องมาเลยนะครับปัดหน้าจอโอ้ยมันไม่ได้คุณก็ลำบากจะดูนะ
อ่าก็ให้เขาดูหน่อยสิ
โอ้
ซูมฮะ
อ่ะอ่ะหันมา มันสุดจริงๆครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
มันสุดแล้วครับท่านผู้ชม
พาดคอแล้วครับ
อ่าโอเคตรงนี้จะบอกอ่าในเรื่องของน้ำมันนะครับเห็นไหมครับน้ำมันยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้เป็นรอบรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นความเร็วสูงสุดสองร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดูเลขไมค์ดูเลขไมค์
เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พันแปด สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม กิโลไม่ใช่เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์จริงนะครับคันไหนกอบอกกอนะครับคันไหนไม่กอบอกไม่กอนะครับท่านผู้ชม มือจับและหนังพวกนี้ยังไม่มีการหลุดล่อนเลยนะครับถือว่า Mercedes-Benz ในยุคนั้นถือว่าดีแก้วน้ำวางหายไปไหนรู้ไหมคุณผู้ชม
ไม่มี
เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้
โชว์ดิ ฮึบ
นี่
อ่า
วางได้สองแก้วนะครับ
แต่แต่ไม่ใช่แก้วอเมซอนในสมัยนี้นะ
เฮ้ยอเมซอนใส่ได้เมื่อวานผมซื้ออเมซอนผมก็ใส่จริงใส่ได้แก้วอเมซอนใส่ได้นะครับก็ถือว่า
จริงเหรอใส่ได้แล้วเหรอ อ๋อเหรอ เออ ปกติเราเจอในในชุดรถประมาณเลนปีเนี้ยรถยุโรปส่วนมากให้ให้มาแบบแก้วเล็ก
แก้วมันจะเล็ก แก้วมันจะเล็ก
จะไม่พอแก้วอเมซอนเรา
ใช่นะครับแต่ตอนนี้คือมันเป็นแก้วใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเฮ้ยเขามีงานวัดเหรอ
นะ
มีงานวัดเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะหรือไม่ใช่
ยังยังยัง
ยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผมนึกว่าเป็นงานวัด
อ่ะ
ถ้างานวัดผมจะได้แวะเดิน
ไม่เป็นไรพากูไปหาหมอก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมแวะพาคุณตาไปหาหมอด้วยนะครับระหว่างเราไลฟ์สดกันตอนนี้อันนี้คุณตาป่วยนะผมก็ต้องมาถือกล้องด้วยนะครับผมตอนนี้ถือว่าวันนี้ค่อนข้างเราค่อนข้างเหนื่อยมากเพราะว่าถ่ายรถเยอะมากเลยนะครับผมรถเข้าใหม่เยอะมากตอนนี้ นี่เป็นไงการขับขี่
ช่วงล่างกำลังช่วงล่างโอเคอยู่นะ
รับคุณตาด้วยครับรับคุณตาด้วย
ครับ รถมาตามรถตามมาที่
รับคุณ รับคุณตาด้วยครับ คุณตาไม่ไหวแล้วครับ ปวดคอไปหมดแล้วนะอัตราการเร่งแซงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคันนี้แรงม้าที่ได้เนี่ยถ้าผมจำอันนี้ผมจำไม่ผิดนะ อ่ามันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆปีศูนย์แปดมาได้เชนนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าโดยคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับแรงประหยัดน้ำมันอัตราเร่งแซงถือว่าดีมากๆนะครับ
นี่ให้ลองทดสอบเสียงเสียงหลังคามันจะประมาณนี้
เหยียบ เนี่ยประมาณนี้ กึกกึก กึกกึกอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเจอกระบะ
แรงอะ
คุณก็ไม่ขัดแล้วว่ามันไม่ใช่แมนนวล
แรง แรงอะ
แรงอะ
กล้องกล้องขยับเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออจริง
โอ้ยมือคุณโยกอยู่เงี้ย เออดีเหมือนกันไหมผมว่าหลังผมไม่ต้องทำให้เหนื่อยเลยเนี่ย
เออ มันจะได้แรงอะ
คุณก็เออนะครับ ปุ่มในตัดคันนี้นะกดนะโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ในตัดก็มีครับเนี้ย นะครับขออนุญาตชิดขวานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปจอดสถานที่ที่คุณจะได้มาเห็นในส่วนของตัวรอบรถกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่รถติดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะอยู่กันนานหน่อยนะครับใครที่สอบถามเพิ่มเติมผมอาจจะไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาดูนะครับเพราะว่าหยิบโทรศัพท์มาดูก็คนก็บ่นว่าอันตรายนะครับผมก็เลยไม่หยิบโทรศัพท์มาดูนะครับ
เอาว่าใครสนใจก็ติดติดต่อที่แอดมินก่อนได้เลย
ใช่
ที่ไลน์แอด
ศูนย์แปดห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 สี่นะครับ Audi ผมบอกงี้โปรโมชั่นที่แถมให้เนี่ยลูกค้าอย่างลงทำมาแดก Audi ดี ที ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงกว่าลูกค้าโทรมา คุณเดียครับเอาครับ Audi ดี ที สวยมากเลยครับเห็นแล้วซื้อเลยครับจองเลยครับ ขอโทษทีนะครับ รถจองแล้วไม่จริงอะคุณเดียชั่วโมงเดียวเองนั่นคือเรื่องจริงครับ รถหลายๆคันนะครับผมที่ใครกำลังมองหาอยู่เนี่ยทักมาแอดมินก่อนได้เลยนะครับว่ารถคันนี้จะเข้ากำลังจะเข้ามาใหม่เราจะได้อัปเดตให้ดูก่อนนะครับรถคันนี้มาวันเดียวไปแล้วนะครับคือรถที่ลูกค้าหลายๆท่านกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ ไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆกับรถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ดูข้างหน้ารถติดไหม ถือว่าติดมากๆเลยนะ ก็ ถือว่ารถในราคาไม่ถึงล้านอะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับกับ เอส โอ เค อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง แบบนี้นะครับถ้าราคา อาร์ หนึ่งจุดสอง นะครับก็จะมีตั้งแต่หนึ่งล้านสองแสนเก้าขึ้นไปแล้วแต่สภาพนะครับแต่คันนี้เป็น อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอัตราเร่งแซงถือว่าดีมาก เนี่ย เนี่ยดูดิ เหยียบเป็นมาเลยอ่ะคุณผู้ชม ตื่นเต้น รถ สองพันห้าร้อย ผมก็ทำได้ดีนะคุณตื่นเต้นทำไมวะ ก็ตื่นเต้นอ่ะมันเรื่องจริงอ่ะนะคุณว่าไหมกับใช่ราคาตอนออกป้ายแดงนะคุณหูยเกือบ
รถมันเล็กรถมันเล็ก ขับ ไม่น่าเกลียด
แตะสี่ล้านนะครับสี่ล้านนะครับนะตอนปีนั้นนะครับผมบอกเลยว่านะตอนนี้ราคาถือว่าถูกแบบถูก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 นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราแวะกินเบียร์ที่พ่อเกียร์ต่อด้วยนะครับ
ฮะ ไม่ใช่
นะครับก็ อันนี้เป็น ร้านประจำนะครับที่เรานำมา flushing เกียร์นะครับให้
เขาเรียกเขาชื่อร้าน Center View Automotive
อ่า Center View Automotive นะครับผมนี่ร้านโล่งๆเลยไงผู้ชม
เราซื้อไว้เหรอ
เราดิวไว้แล้ว
เราดีลไว้
ขออนุญาตดึงเบรกมือนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ร้านของเรานะครับ ไป อ่ะ ลงกันเลย ลงกันเลย ดับเครื่อง เอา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  แต่กล้องผมนอนน้อยนะครับผม
ขอเคสหมดแล้ว
อ่า นี่คือสภาพภายนอกนะครับสวัสดีครับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้ง เรื่องรีวิวนอกสถานที่
แอร์เย็นจัดแต่กล้องมันบ้าเลย
เช็ดดิเช็ดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งอ่ะ
อ่า
อ่าใส่ละ
อันนี้คือคันนี้ผมขับมาในรีวิวนะตอนที่ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นตอนที่ผมขับไปแล้วนะครับแต่คันนี้เป็นโดยรอบของรถคันยนต์คันนี้นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ฝาร่องนะครับผมตัวนี้เปิดมาปั๊บ นี่ คุณเห็นฝาไหม นั่นแหละ ฝาร่องนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับกับคันนี้โดยรอบนะครับ ล้อแม็กนี่เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับยางมิชลินปี สองพันสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้
โอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่ปีสองพันสิบหก
กล้องกล้องผิวกล้องผิว
ขอบขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ ก็ ซื้อไปก็เปลี่ยนยางได้ด้วยครับเปลี่ยนยางเลยครับ
ดู body
คานหน้าต่างๆ body สวยงามมากคุณดูดิ ถือว่าสวยนะนะครับอ่าระหว่างคุณดูเครื่องยนต์นะผมขออนุญาตพูดนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย คอมเพรสเซอร์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กของซีรีส์นี้นะครับเป็น supercharge นะครับ supercharge เป็นช่วยในเรื่องอะไรผมอธิบายไปแล้วนะครับเป็นช่วยระบบอากาศของเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้ส่วนระบบคันนี้อ่ะคุณส่องไปที่เบรกนะครับระบบเบรกคันนี้เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับผมมันจะมีป้องกันในส่วนของล็อกตายหรือเบรกกระทันหันนะครับแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นมันยังมีตัวของ เอ บี เอส เอ บี เอ เอส เออพูดผิดนะครับผมเป็นระบบช่วยเพิ่มแรงดันของเบรกอัตโนมัตินะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคันนี้รถสปอร์ตด้วยแรงด้วยและยังปลอดภัยอีกนะครับผมก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ตัวนี้เป็นตัวอะไรรู้ไหมคุณตะ ทำให้ดูไหม
เอาเด็
อ่ะโอเคปิดฝาเปิดเลยโชว์ระบบก่อนนะครับ
โชว์ระบบโชว์ระบบ
ขออนุญาตโชว์นิดนึง
โชว์ระบบทำอะไรได้บ้าง แค่นี้นะ
ใช่ครับผมอยากโชว์นะครับ
ก็คือเป็น ฉีด ไฟหน้า
อ่าใช่ครับใช้การได้ปกตินะครับ
แต่เลอะหมดเลย
ใช่ครับรบกวนเดี๋ยวมี car care ตรงนี้เดี๋ยวไปให้เขาเช็ดหน่อย
เลอะ
เริ่มหมดแล้วนะครับผมอ่ะถัดมาในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็คุณก็จะเห็นในส่วนของตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะครับที่มันจะเป็น
ไฟท้าย
ไอไฟท้ายตัวทีไฟท้ายที่เป็นลักษณะของไฟสามสีอยู่ตรงด้านดวงนี้นะครับคุณจะเห็นอยู่แล้วตัวนี้ อ่า ปลายท่อเป็นปลายท่อเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้
เปิดท้ายโชว์หน่อย เปิดท้ายโชว์หน่อย
อ่าเปิดท้ายโชว์หน่อยนะครับคุณจะเห็นไฟท้ายไอ้ไปฝาท้ายที่เราได้โชว์ไปแล้วว่าใส่สัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะตัวนี้เป็นตัวแผ่นกันกระจกนะครับเวลาในส่วนของตัวเปิดประทุนนะครับคุณจะสังเกตได้เลยว่าคันนี้ อุปกรณ์ของคู่มือของเขาถือว่ายังอยู่ครบครันมาก นะครับตัวนี้ก็
Signature หลัก
ใช่
ถึงเวลาแล้ว
คู่มือทุกอย่างครบ
ถึงเวลาแล้วที่
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องไปนะครับผมแต่ก่อนอื่น
ใช่ เปิดเปิดหลังคาโชว์ก่อน
อ่าได้ได้ไม่มีปัญหา ราคาคันนี้ใช้การได้ปกติเดี๋ยวเปิดราคาให้ดูนะครับ เรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงสำหรับรถคันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับกับรถเปิดประทุนแล้วที่สำคัญปีเก่าขนาดนี้แต่ดูแลรถสภาพเนี้ยโดยรวมของรถเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตพูดอีกหนึ่งรอบนะครับเรื่องของแถมนะครับที่เราจะแถมทั้งหมดแปดรายการนะครับแต่ตัดไปรายการหนึ่งคันนี้คือ warranty คันนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากปีรถเนี่ยค่อนข้างลึก ห้ามต่ำกว่าปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับคือก็ถือว่าไม่ได้ warranty นะครับสิ่งที่เราแถมให้คือหนึ่งนะครับฟิล์มเอาฟุ้งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสองพรม เอ็ม เอ Car Max นะครับสามกล้องรูปนะครับผมที่เราติดหน้ารถให้มูลค่าที่เราแถมให้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ สี่นะครับผมเราจะพารถคันนี้ไปเคลือบแก้วที่ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผมหกนะครับเราจะได้แมสที่เราทำมา สามร้อย limited นะครับเจ็ดเราจะได้ในส่วนของ พวงกุญแจนะครับที่เราจะแถมให้ของ สามร้อย Garage เป็น limited นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่กำลังสนใจนะครับในในไลฟ์สดครั้งนี้นะครับก็สามารถรีบโทรมาจองด่วนนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ สี่ สี่นะครับหรือติดต่อที่ ไลน์ Official นะครับผม at sign สามร้อย Garage นะครับผมก็จากการวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอคลิปคลิปคลิปหน้านะครับผมรีวิวคันไหนอีกนะครับหรืออัปเดตคันไหนนะครับตอนนี้คือไลฟ์สดนะครับรีบโทรมาด่วนเลยนะครับผมผมรีบโทรศัพท์ดูนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกท่านนะครับอาจจะไม่ได้ตอบนะครับก็ผมลาไปก่อนแล้วกันครับกับ SLK อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง คันนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garage Life คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ใครเห็นก็บอกให้เบาๆโปรยไปไปกับแบงค์เทาๆทุกนาทีคุณจะซิ่งยาวๆพูดละไม่ทำมันก็ได้แต่เห่าแลมบงแลมโบมาซิ่งกันเราอยากได้ก็มาเลือกดูเอาสาวๆเห็นและกรีดละหนาวเลือดรถมือสองคุณต้องมาที่ว้าวเย้
เอ้ย ทำมาหาแดกมารีวิวรถจุดด้อยมีตรงไหนทางเราบอกหมด รู้ไว้ไม่โง่บอกสเปคลดราคาซื้อราคาขายไม่มีหลอกจบ รู้ไว้บ้างก็ดีรู้สักนิดก็ดีโชว์ทุกขั้นตอนการเก็บรถไปยันส่งเรามีครบรายละเอียดทุกขั้นตอนพวกเราต่อสด มองรวมๆแล้วมันดีอ่ะแล้ว sport car แล้วก็มีอ่ะเหยียบมิดไมล์ทุกนาทีอ่ะสาวๆเห็นแล้วแทบเพลียพูดขายตรงเราไม่ซีอ่ะใจแรกใจมาหลายปีอ่ะเอาให้ชัดๆทุกวันลีอ่ะที่ทำเร็จกันเล็ดอะไรของของจริงวะ